อือ
ที่ผ่านมา ลำโชคชะตาพัดตอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว
ดอกอะไร อันนี้ดอกอะไร
โชคดีที่ชีวิตอาย
หูแตกบอกคนบอกน้ำก็บอกเดี๋ยวนี้ห่วย
กด อย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
มา
พ่อแย่นี่ไหม
ประคอง สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจักว่าผลที่
ไม่มีดอกทิวลิปเหรอ
มีสิหนุนส่องอายใด
ฮะ ต้องถอดแว่นแล้ว
เจอ
ถอดแว่นก่อน
ยังพากันตาม
ปกติเจ็บตาถอดแว่นไม่ได้นะ
นอนคอยให้กำลังใจ
ไม่มีดอกทิวลิปเหรอ
ผ่านเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ
ไม่มีครับมีแต่ดอกขายแต่ดอกกุหลาบครับ
ในคำว่า
หนูหนูขายแต่ดอกกุหลาบครับช่วยเจ้าของแบรนด์เฉยครับไม่มีค่าจ้างด้วย
หรอเอ้า แล้วถ้าเกิดว่าคนไม่มีแฟนเนี่ยซื้อได้ไหม
ออกเฮาใส่กันแน่เด้อ
ซื้อได้ครับ คนที่จีบเขาอาจจะซื้อให้ก็ได้ครับ
ชาติ
เอาแล้วจะซื้อให้ใคร
กะบ่อยากจากจรไปใส่
ฮะ ซื้อให้ใครก็ได้ครับกล้าส่งให้
คนที่จีบต้องซื้อให้ใช่ไหม
กล้าส่งให้เขาเขาก็รับครับ
หัก แง
ออเดอร์ไม่ขึ้นเลยครับขอออเดอร์สักสองร้อยออเดอร์ได้ไหมครับ
หักแพงกันตลอดไป ขอพลาปุ่นไป
กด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 เลยเอาที่อยู่มาเดี๋ยวส่งให้
เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต โอดเรามาสนใจมึงเลยโอดแล้วออกกับผู้สาว
ทนายหนุ่มขี้เหงากับซีโอหน้าสวย
บ่มี
ที่เรียบายมาเนี่ย
บ่มีคำสัญญาใด
เอาที่อยู่มาสิจะกดแล้วส่งไปให้
แต่หักจาก
จริงเหรอฮะซื้อให้
เก็บปลายทาง
ซื้อให้กี่ช่อ
ยกให้เจ้าเบอร์ชีวิตอาย
จ่ายเลยไม่ได้เหรอครับสงสารเจ้าของแบรนด์
สาธุให้ได้เป็นผู้สมดังมโน
ช่อเดียวไม่ชอบซื้อหลายช่อ
ออเดอร์ไม่ขึ้นเลยครับผม
มา ได้ฮักกันแล้วก็บ่อยากแก้วจากลาย
เต็มฟีด
ลาลาย
เต็มฟีด
จาก
เสียงไผ่เยาว่าจะอีกคำแพงถอ
นิด
กูจ้างลงไหนบ่หมอลำนั่น
บ่ได้แม่ขายของอยู่จ้างลงบ่ได้เลย แม่ต้องทับเพิ่นแล้วล่ะแม่
<laughs> หายหวังอยู่
ต้องพาเพิ่นมาเลยโนลาลงเลย
ไม่มียอดขึ้นเลยมีแต่คนดูอ่ะ
เหลืออีกสิบสามนาที
แต่ไม่ได้ยอด
ปาดคือผ้ากันขยันแท้หาเงินไปแต่งเมียบ่
ค่ะ โอ๊ตกดที่เท่าไหร่แล้วลูก โอเคครับเก่งมาก
ฮะ ไม่มีครับมีแต่จะให้เมียมาแต่งครับ เมื่อกี้เด็กสองคนเป็นใครอ่ะ
น้อง
โอดเนาะ
หัวใจของอายดวงนี้
ฮะ
เป็น
จาก
น้อง
ที่ที่
เหรอครับ
เป็นน้องเก็บน้องมาเลี้ยงเอ้ยไม่ใช่น้องเก็บหนูมาเลี้ยง
ซ้ำได้
เหรอครับ
หลายครั้งที่เจอปัญหายังพา
เอาแล้วไลฟ์สดอยู่มีเวลาดูด้วยเหรอ
คนคอยให้กำลังใจ
อืมไม่ได้ดูครับผม
ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ
เอฟ ซี ชอบมากเลยตอนนี้โอ้คนดูเจ็ด
เอาคู่หูขนาด
ว่า
พันจากคนดูสามพันขึ้นมาเจ็ดพันแน่เลย
ในสายแห้งเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กัน
เจ็ดพันละ
นี่ใส่แว่นก่อนแสบตาแล้ว
ชาตินี้เราได้พบ
เอ้าคนสวย
แล้วกะบ่ยะ
แพ้แสงนะ ไม่ได้แพ้ทนาย ขออนุญาตใส่แว่นเก็บส่งนะคะ
ให้สายแนนเพิ่นสู้คำลำแยงฮักเพลงกันตลอดไป
ทนายอันนี้เรามาตกลงกันเลยคือตอนนี้มีสักขีพยานเนาะคือ
มาคุยกัน เป็นคู่กันไว้
ค่าตัวหนึ่งล้านใช่ไหม
ครับ
ค่าตัวหนึ่งล้านบาทขอผ่อนจ่ายตลอดชีวิตได้ไหม
ไม่ได้ครับ เป็นเงินสดเท่านั้นครับ
เอาข้ามสื่อก่อนเหลืออีกจักนาทีนี่อยากนอนคักแต่ตาคือสิปิดเหลืออีกสิบสองนาทีเอากูก็สินอนเพราะ
เฮ็ดจังไดเนอบาดนี้สิไปขายหีทางใดเนอบาดนี้
คำแพงจะบอกแห้งกูตอนราคาล้านหนึ่งอยู่ล้านสอง
ตะกร้าที่หลายกอยู่นี่คือตะละตะกร้าที่หลาให้เบิ่งนี่ล่ะครับ
ล้านหนึ่งเฉพาะผมคนเดียวนะครับ
โอ้ยขึ้นหน้าขึ้นตาปานสิวเนาะพ่อใหญ่นี่
ไม่ใช่ล้านหนึ่งเฉพาะผมคนเดียวไม่รวมลูกสองคนครับ
ขอบคุณครับ เหลืออีกสิบสองนาทีครับ
คำแพงกับข้าวโอ๊ตคนละแสน
ที่รักลงไม่ได้ครับเวลายังไม่ครบครับเวลาลูกค้าเหลืออีกแค่
เพอิญว่ามีลูกติดอะครับ
สิบนาทีสุดท้ายแล้วทนายเราบอกกับผู้สาว
หีจะปวด
แปดพันแล้วครับ ตอนนี้คนดู
พอสิขายหยังเราไปจ้างบัดนี้
เต็มฟีดครับ
ขายหือกับว่ามีคนซื้อ
ผลิตภัณฑ์หือเรามีนะครับผมแปดพันแล้วครับคนดู
มันก็สิว่าเป็นน่ารัก
ฮะ
เพิ่นด่าเจ้าคำแพงมึงด่าเขาเห็น
เอา
ข่อย
หยัง
งี้
บ่ได้เว้าข่อยบ่ได้เว้าข่อยบ่ได้เว้าให้แม่ข่อยดอกข่อยเว้าให้พ่อใหญ่พัดล่ะเพิ่นคือสิว่าเพิ่นน่ารักจังซี่เก๊กหาสแต็กอีหยัง
ใครที่ เอ่อ
เอากูก็รอผู้หนึงละไปคำแพง
<laughs>
ไปเก๊กหาสแต็กอีหยังเว้ากับผู้สาว
เอาเต็มตอนนี้ ตอนนี้กูก็เต็มฟีดแล้วจักคลิปหยังดอกมุนอุยปุยอะโลด
ใหญ่อันนี้
อันนี้ตอนนี้คลิปนี้จะเต็มฟีดตอนนี้บอกเลยว่าเต็มฟีดครับ
เจออย่างเดียว เมื่อว่าเมื่อนั้นเจะเมาบอเจะคือเต้นแบบนั้น
อ้วน
เมื่อใดเอาอยากได้เงินเขาเนาะก็เฮ็ดตัวทีตัวเดียวละ
เมาแล้วเมาเงิน
มือเจ้าเต้นรถแห่
เอาจากละ
นั่นละเมาอยู่แม่เมาเงิน
เออนั่นดิ
คันเห็นเงินเมาโลด
เมาเงิน
คันเห็นเงินเมาเลย
โอ้เพลงคือเงียบแต่
ต้องมาเบาดอกบ่มีแน่สิเว้าอีหยังเพราะว่าเมาเงิน
โอ้ยหนาเงินคือกันเนาะ เออคอยกันหนาเงินคือกันนาเป็นแบงค์พันคือกัน
น้ำครับเหลืออีกสิบนาทีสุดท้าย
บอส ไอไปคุยกับอันบริษัทเฟิร์นช็อปไปเพิ่นว่าจังไดล้านหนึ่งอนุมัติบ่เลขาอยู่ไสเลขา
กันนี่เดมาขอผ่อนใจอยู่เดต่อรองอยู่นี่เดห่วย
เด้บ่ทันอนุมัติบ่ผ่อนจ่ายบ่ได้ไปบอกเพิ่นแหน่เด้อว่าโสด
บอประธานอนุมัติก็บอกว่าขอผ่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ เป็นเงินสดเท่านั้นครับ
เก็บข้อครับ
โอ้กะสิใจร้ายใจดำโพดทนงทนายนี่เป็นหัวทนายกะสิมาใจร้ายใจดำโพดแบบนี้บ่ได้เด้อบ่ซื่อซา
แบรนด์ แบรนด์แบรนด์อื่นผมบ่รับเลยเด้ครับมาจ้างผมผมบ่รับผมไล่ให้คำแพงกับอันคำแพงกับอันข้าวโอ๊ตเอาไปกินเบิด
อย่าไปเสียครับโฆษณาน้ำหอมอยู่เมิดปีครับเขาจ้างน้ำหอมก็เอาครับเขาให้สามแสนเอาเลย
อันเดียวหนึ่งซอยเขาเนาะก็ยัดใส่มือกูเนาะกูก็ซอยเขาล่ะ
ค่อย
เค วาย เอ็น นี่ เค วาย เอ็น นี่ เค วาย เอ็น และ เค วาย เอ็น
เจ้าขายได้จักขวดน้ำหอมก่อนคือขายบ่ได้เคยได้ขายได้สามขวดนึง
ก็ขี้ไล่แท้ บ่พรีเมียมเลย
เอาเจ้าขายได้จะขวด
ได้กี่ขวดวะคำแพง โอ้ยหลายร้อยอยู่
สี่พันครับ
สี่พันขวดให้
บ่แมนบ่แมนบ่ได้วางสักสี่พันเขาไว้ตะกร้าเขากดเงินสองออเดอร์เจ้านะ
โอ้ย อันนี้ก็ขึ้นห้านาทีเอง
ขึ้นห้าทีเท่าไหร่อ่ะ สองขวด
ห้านาทีขายไม่ได้ขายได้สามขวดเองไปขายให้หน่อยเด้อ
ยั งฮักเสมอเจ้า
บิวครับ บิวครับ
สาวบ้านนา
ไปช่วยขายหน่อยสิ
ที่
ที่เธอ
เห็นไหมนี่คอ
เธอ
อันบังคะ
คอแตกหมาแล้วนี่ไม่มีเสียงแล้วเนี่ย
ต้องค่ะแม่
ยังจดจำสายตาว่าจะเย้าหยอกดวนดี
แบตสิเบิร์ดเราพี่
ทำได้ดี
เต็มฟีดคักบัดนี้
สัญญาใต้ต้นมะขาม
ผู้เจ้าสิพากันนอนยามใด
ต้องทุกคนเราก็ต้องเรียกดอกลาเรียกให้แล้วข้ามเอาโลด
ค นเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเท
ห้าสิบสองเลขแปดนาที
พ
พอหรือยังครับ มันจะเต็มฟีด มันจะนอนไม่หลับ
เจ็ บหัวใจคือของ
ไผ่สะดิเพิ่นเพิ่นแปลความมั่นใจว่ามันสิเต็มฟีดมัน
เป็นยังคือสินอนบ่หลับ
มันเต็มฟีดคัก
ย่านหนุ่มโทรมา ดอกเอาเงินมาอ้อนหา
เพิ่นแปลความมั่นใจมันอาศัยว่ามันสิเต็มฟีด
คือทำลำย่านใจ
อันข้ามมาเต็มฟีดนั่นว่ามันเต็มฟีดผู้อื่นเต็มฟีดเพิ่น
ปลานี
เอาสู้เขา
เพิ่นเบิ่งผู้เดียวเรื่องอยู่ว่าสัน
สู้เขามาเต็มหมื่นกูไปเด้อกูบอกก่อนเลยกูบอกไว้ก่อนเลยก่อนกูจะเป็นไรก็นี่
เต็มปีเจ้าของ
มันสิบ่เต็มฟีดจังไดเจ้าของรีโพดเจ้าของอยู่หมดมือ
ใจอ้าย ก็โทรตามี ฮักนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง
เก้าพันสอง
วันนี้มื้อแรงนี่บ่นอนฮอดตีสองนี่นั่งรีโพดผู้นั้นผู้นี้รี
ขออ้ายแน่บอกเคยสัญญาแล
อันไหนเขาเว้าถึงเจ้าของแค่เขาแค่แท็กว่าทนายพัฒน์ผู้อื่นบ่ทันได้เบิ่งดอก
สัญญา บ่แต่
กดรีโพดไปก่อนแล้วจะเขาเว้าถึงหยัง
แม้แค่เป็น
รีโพดไปก่อน
ดี
โอ้ย อ่อนอัวคักวะมาเฮียนนี่ถ้าเฮียนนี่อ่อนอัวก่อน ที่มึงนางโกกับผัวกูบ่เห็นกูเว้าเลย
เขาขายของขายอีพอ
เตี้ย โอ้
บ่มีผู้ใดเขาไปนั่งสู้ดอกไม้เจ๊กรอคืออีพอดอกค่ะ
ก็มึงเก็กูขายได้นะ
บทเพลง
ใกล้ละละมืออื่นนี่แยกทางกันละละก็คำแพงผิดกัน
ใจ
มือแรกมืออื่นนี่เอาดาบทดราม่าเด้อผิดกัน ผิดกันแบ่งเงินกันมาลงโตผิดกัน
แยกวงแล้ว โอ้ยมืออื่นเขาโอดแต่งตัวหมอลำมาเด้อล่ะทีมหมอลำโดดเอ้ย
ปาดเขาโอดคนเบิงเป็นหมื่นล่ะ
กูว่าแล้วบัดนี้เว้าอ้างเขาดิบัดนี้ เว้าอ้างได้บัดนี้บัดนี้สิแคปได้บัดนี้ไปว่ะ
บัดนี้บัดนี้เบิ่งเป็นหมื่นแต่ว่าแต่ว่าออเดอร์สิบเก้า
สมน้ำหนัก
บ่ซื้อ
สมน้ำหนัก เขาเว้าขาย
เจ้าออเดอร์สิบเก้าเจ้าชนะคอยออเดอร์เก้า
เหรอครับ เก้าหมื่นเก้าพันแปดแล้วครับ
ยังฮักเธอเสมอเจ้า
เนี่ยอย่ามาพูดอย่ามาพูดครับครับแน่นแน่นทุกคำไม่ใช่อย่ามาพูดครับทุกคำได้ไหมเราเขินนะ
โอเคไป
ปลานี
โอ้หมื่นเอ็ดเลยบัดนี้
บทเพลงนี้
คำแพงเบปากคัก
จงฟังตั้งใจ
มึงแต่คนอยู่หั่นล่ะพ่อใหญ่นี่ทันที่โพด
จะไปขายของไปเกรงใจ
โอ้ยยังสิไปเกรงใจทอคันสิ
บอดบอดฝากเด้อล้านหนึ่งเด้อบอดเด้อเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งซัมนี่เด้อแต่ว่าขันเพื่อนพร้อมกันล้านหนึ่ง เอฟ ซี ได้เบิ่งเบิดประเทศเด้อ
เอาต่อรองราคาอยู่นี่ไง
โอเค ต่อมาเลยล้านหนึ่งเหมือนเดิมขาดคำ
หมายความหมายหนึ่งล้าน
ไปแล้วไปแล้ว
คอยอุตส่าห์ไปตัดผมหนามาคือเจ้ามาเลยได้นี่เพื่อจะมาต่อรองราคาได้ดิ
ไปแล้ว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 
ดาวน์โหลดแอป ทริป ดอท คอม
เอาสู้กับว่าพี่เมียม
คือเราใช้พวกเซรั่มที่ช่วยสิว
เต็มฟีดบัดนี้กูว่าอันนี้แหละเต็มฟีด สู้ไม่ตัดอันอื่นดอกกูบ่ต้องลงหรอก